วันนี้เราพานัททิวมาใส่ชุดไทยครั้งแรกเพื่อมาดูงานแสดงไฟกันค่ะ เราก็เดินทางมาที่จังหวัดราชบุรีเลย ที่นี่คือนาศรัทธาอุทยานไทย พอเราได้บัตรเข้าชมเสร็จแล้วก็มาดูชุดกันเลย ชุดไทยที่นี่สวยมากมีทั้งของเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ เราก็ให้พี่ๆช่วยเลือกเลยค่ะ ว่าจะเอาแบบไหนดี พอแต่งตัวเสร็จเราก็จะเข้าไปข้างในเลยนะคะ ซึ่งข้างในเขาจะจัดงานแสดงไฟที่ใช้ไฟประดับเป็นล้านดวงเนรมิตได้สวยสุดๆ และมีมุมถ่ายรูปสวยๆให้เลือกเยอะมากถึง 20 จุด ยิ่งถ้ามาช่วงค่ำๆนะคะ แสงไฟจะดูสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนช่วงที่เรามานะคะ ก็จะประมาณ6โมงเย็นแสงไฟก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เดินมากับนัททิวนัททิวชอบมากๆเลย แสงไฟดูเพลินสุดๆไปเลยค่ะ แล้วตอนที่นาไปก็มีคนมาเที่ยวเยอะมากๆ เดินมา2โซนแล้วนัททิวบอกว่าขอแวะดูพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งก่อน ที่นี่ก็จะมีบุคคลสำคัญให้เราดูให้เราอ่านเยอะมากเลยค่ะ สิ่งที่นัททิวไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะคะ อย่างเช่นตาช่างแบบนี้ หรือจะเป็นครูแต่งเพลงนัททิวบอกได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างมากๆเลยค่ะ และหลังจากที่เราลงจากพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งกันเสร็จแล้วก็ไปดูไฟกันต่อเลยค่ะ ไฟมุมนี้สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคน เป็นแสงไฟที่ห้อยลงมาสวยระยิบระยับมากๆเลยค่ะ เดินดูกับลูกเพลินสุดๆไปเลยทุกคน พอเดินมาตรงนี้เหมือนได้อยู่ในยุคสมัยก่อนเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนณศรัทธาปฏิมา3สมัยสวยมากๆเลยค่ะ โครงการณศรัทธาอุทยานไทยร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กับการกลับมาของงานแสดงไฟกลางแจ้ง สุดอลังการของประเทศไทยครั้งที่ 6 ซึ่งเนรมิตสวนป่าด้วยเทคโนโลยี และเทคนิคการออกแบบแสงไฟ ที่ผสมผสานกับศิลปะ สถาปัตยกรรมไทย โดยทีมงาน Lighting Designer วิศวกร โปรแกรมเมอร์ สถาปัตย์และศิลปินมืออาชีพที่ตั้งใจรังสรรค์งานแสดงไฟแต่ละจุดให้ความสวยงาม มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลก พิเศษในปีนี้มีกิจกรรมลอยกระทงตลอดทั้งงาน มาลอยกระทงรักโลกกันได้นะคะ และปิดเทอมนี้ชวนคุณพ่อคุณแม่มาแต่งชุดไทยเดินเที่ยวงานแสดงไฟณศรัทธาอุทยานไทยกันนะคะ โซนลูกบอลแสงไฟอันนี้จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ค่ะนัททิวชอบมากๆเลย และโซนนี้ก็เป็นโซนที่นัททิวอยู่นานที่สุดเลยค่ะเพราะมีชิงช้าให้นั่งถ่ายรูปสวยๆแบบนี้เลยค่ะนัททิวก็ชอบมากๆเลย และการใส่ชุดไทยครั้งนี้ก็เป็นการใส่ชุดไทยครั้งแรกของนัททิวเลยค่ะ ทุกคนว่านัททิวใส่แล้วหล่อขึ้นไหมคะ เดินมาแต่ละโซนบอกเลยว่าสวยทุกโซนเลยค่ะ และนี่ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของนัททิวค่ะ ได้นั่งเรือแบบนี้เลยนัททิวไม่เคยขึ้นเรือเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของนัททิวเลยนะเนี่ย แล้วก็มีแสงไฟส่องมาตรงใบบัวแบบนี้สวยมากๆเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นโคมไฟวิวสวยมากๆเลยค่ะ ปิดเทอมนี้ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดี มาที่นี่เลยนะคะ มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 เมษายน 2567 นี้เลยค่ะ ใครไม่มาถือว่าพลาดมาก ก่อนกลับก็ซื้อของฝากสักหน่อย นัททิวรีบวิ่งไปเอาลูกบอลเลย เห็นลูกบอลเป็นไม่ได้อยากได้กลับบ้านอย่างเดียว ที่นี่มีของฝากเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้เสื้อผ้ามีหมดเลย เราก็จัดของฝากไปให้น้องดิวเลยค่ะ1ถุง อย่าลืมพาครอบครัวมาเที่ยวถ่ายรูปสวยๆกันนะคะทุกคน